กุ้ง อืม อืม สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกัน มีกุ้งปลาหมึกตัวใหญ่ๆแบบว่า ปลาหมึกกระดองเนาะตัวใหญ่ๆ อืม กุ้ง วิธียำก็ลงให้เลยค่ะ เนื้อเด้ง อืม อืม ปลาหมึก อืม บ่ลงคลิปก็บ่มา นั่งอยู่บักโดนหนึ่ง เนาะ แซ่บ อืม ไว้แต่แฮน อืม สวัสดีค่ะมื้อนี้พี่วันสีมาแบ่งปันวิธียำยำทะเลมีกุ้งปลาหมึกกระดองแล้วก็ปูนะคะเดี๋ยวสีมายำกันนะคะวิธีวิธีทำของพี่วันพริกกระเทียมนิดนึงนะคะ จริงๆมันต้องใส่น้ำกระเทียมดองนะ ทีนี้ก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าคือต้มเองนะคะเข้าตู้เย็นมันจะเป็นวุ้นนิดนึงนะคะ น้ำปลาร้า เนี่ยคันเฮาต้มเฮาต้มของเฮาเองเนี่ยคันมันบ่มีสารน่ะเฮากะ เฮากะ มะนาว ใส่ลงไป ใส่ทั้งเปลือก ค่ะ ย่ำก่อนด้วยค่ะน้ำน้ำปลาร้าเนี่ยเฮาเฮ็ดบ่เข้มใส่ทั้งเปลือกผงนัวลงไป น้ำตาล น้ำตาลแล้วแต่เรานะคะพี่วันจะไม่กินหวานนะคะ ใส่โคนลงไป หอมแดงมะเขือเทศหอมแดง <laughs> มาเด้อจ้ะชิม ชิมไม่ว่าไม่เพราะว่าเรา อืม แซ่บ เทลงไปเทลงไปค่ะ ค่ะ เอาตัวนี้ออกก่อนมันสูงพอ ใส่ลงไปค่ะคนค่ะ ผักหอม ค่ะมันบ่เปรี้ยวเราก็บีบบักนาวอีกเด้อจ้ะ หอม เสร็จ ทีนี้เขาก็มากินกันเดี๋ยวเขามาเรียงในจานสวยๆนะคะ ยำง่ายๆพริกอะแล้วแต่เฮาเด้อค่ะเอาเผ็ดหรือบ่เผ็ดจังซี้นะ น้ำปลาร้าหยังก็สร้างที่มันแซ่บก็อยู่ในนั้น ให้มันเข้าไปในเนื้อเลยค่ะ เสร็จ พร้อมเสิร์ฟ นะคะ